ไอทิวนาฮักที่สุดเลยจ้า คนฮักกันก็ต้องกอดต้องหอมกันจังซี่ละเอื้อย ถ้าบ่ฮักเนี่ยก็คงบ่หอมดอกเนาะเอื้อยดารา
พวกเราทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ ระวังตัวให้มากๆผมเป็นห่วง
ค่ะ ข่อยสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายพวกเราอีก อยู่บ้านก็มีคำพูนแล้วก็มีไอทิวช่วยกันดูแล อยู่โรงงานก็มีคนงานอีกหลายคน พวกเราดูแลกันได้แน่นอนค่ะ
ถ้างั้นอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยโทรหาผมก็ได้นะเดี๋ยวผมส่งคนไปช่วยดูแลให้
ต้องขอบคุณคุณภูตะวันมากๆเลยนะคะ
เอาคือกลับมาเร็วแต่ ข่อยกำลังคิดฮอดพอดีเลย
เฮ้ยเจ้าอย่าเว้าไปทั่วเด้ทิว เดี๋ยวผู้สาวเจ้าน่ะเข้าใจผิดเด้
บ่เข้าใจผิดดอกจ้า เพราะว่าแพมมี่เคยเห็นสายตาเอื้อยดารากับคุณภูตะวันมองกันแล้วเนี่ย แพมมี่เห็นความฮักที่ประสานกันทางสายตา ขอนแก่นเนี่ยคงสิหวานจับใจมันบ่คะคุณภูตะวัน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับพอดีมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นด้วย แต่ว่า มันก็ทำให้เราสองคนได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
ชมพู่ว่าเข้าบ้านกันดีกว่าจ้ะคุณผู้ตะวันมาเมื่อยๆอ่ะน่าสิอยากพักผ่อนแล้ว หรือว่าถ้าอยากคุยกันต่อเดี๋ยวชมพู่จัดตัวให้นางคุยกันอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนดีกว่า คุณสองคนพักผ่อนมากๆนะครับ เรามีงานใหญ่ต้องทำด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คำพูนฝากกระเป๋าด้วยเพื่อน
ไอทิวจ๋า แพมมี่ว่าสิส่วนไอทิวน่ะไปนางฟังเพลงม่วนๆแล้วก็กินลาบเป็ดแซ่บๆแพมมี่อยากร้องเพลงแล้วก็เต้นเต้นเต้นกับไอทิวจ้า ตามภาษาคนฮักกัน
อายว่าถ้ามีไปคนเดียวได้บ่อายบ่ค่อยสำบายนะจังนี้
ฮะดูใจกันจังใดนี่อ้ายแพมมี่ส่วนไปใดอ่ะอ้ายก็บ่เคยไปเลย แพมมี่หน่อยใจแล้วเด้
เอานะแพมมี่ บ่ต้องเครียดดอก อายว่าบ่เครียดน่ะงามกว่าเด้ เอาเป็นว่า เอาไปกินขนมนะ
ไอทิวนาฮักที่สุดเลยจ้า คนฮักกันก็ต้องกอดต้องหอมกันจังซี่ละเอื้อย ถ้าบ่ฮักเนี่ยก็คงบ่หอมดอกเนาะเอื้อยดารา
จ้ะ
เอื้อยดาราน่ะก็อย่าเล่นโตหลาย คุณพูดแต่ว่าน่ะเพิ่นทั้งหล่อทั้งขาวทั้งรวยถ้าเขาขอความฮักเอื้อยน่ะเอื้อยก็คุบเอาโลดแต่งงานได้อ่ะแฮงดี ส่วนไอทิวอ่ะเดี๋ยวแพมมี่สิดูแลเองจ้า